สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานะครับ ทำการนะครับเชื่อมต่อกล้องนะครับ IP Camera นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นป้องกันฟ้าผ่านะครับป้องกันน้ำนะครับผม IP67 นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี1ตัวกล้องนะครับผม แล้วก็ ID กล้องนะครับมานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ QR code นะครับผม คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์จ่ายไฟ 12.2A นะครับผม ประมาณนี้ ปลอกปิดหุ้มสายแลนนะครับผม นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งของมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ลักษณะกล้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีน็อตยึด ตัวจับตรงนี้นะครับ อยู่กลางแจ้งได้นะครับตัวนี้ นะครับ ก็จะมาสาธิตการเชื่อมต่ออย่างง่ายเลยนะครับวันนี้ หลายคนสงสัยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับขออธิบายให้กับเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมก็คือมี1นะครับช่องเชื่อมต่อนะครับแหล่งจ่ายไฟนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ power นะครับ แต่ตรงนี้ให้เป็นปลั๊ก EU มานะครับ ตรงนี้เป็นพอร์ตแลนนะครับเป็น RJ45 นะครับตรงนี้เป็นปุ่ม ไว้สำหรับที่เรารีเซ็ตระบบนะครับเผื่อระบบมีปัญหาระบบรวน บันทึกการตั้งค่าไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับเสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่ครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อมีเสียงตุ๊ดๆก็เราก็สามารถทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับผม นี่นะครับแบบนี้สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวนะครับ เปิดตำแหน่งโทรศัพท์ของท่านนะครับแล้วก็เข้าไปที่ แอปพลิเคชันนะครับ yoosee นะครับ หลังจากนั้นนะครับกดตรงเครื่องหมายบวกนะครับนี่ครับหนึ่งครั้ง นะครับ เพิ่ม Wi-Fi Hotspot นะครับ เขาจะบอกเปิดกล้อง หรือใส่แบตเตอรี่รอให้เข้าสู่ระบบมีเสียงดังตุ๊ดๆนะครับผม แล้วก็กดขั้นตอนถัดไปนะครับผมก็เครือข่าย Wi-Fi นะครับเสร็จแล้วนะครับ ไม่พบนะครับอ๋อมาแล้วนะครับผม ก็เป็นเครือข่าย Wi-Fi ของเสา Wi-Fi นี่แจ้งมานะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ แป๊บเดียวนะครับเป็นขั้นตอนที่ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผม
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
นะครับ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
เขาก็จะบอกว่าการเข้าถึงเครือข่ายนะครับการสื่อสารด้วยกล้องและแอปการตรวจสอบความปลอดภัย ผูกกล้องและแอปนะครับผมประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูล เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นการซิงค์ระหว่าง Wi-Fi นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนนี้นะครับถือว่าผ่านแล้วนะครับมันจะบอกว่า ID กล้อง ตั้งชื่ออะไรนะครับ ผมเอาง่ายๆสมมุติว่าบ้านนะครับผม แน่นอน โอเคนะครับ นี่นะครับมาแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะ เอาออกมาแพนกล้องไปให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันว่าออนไลน์แล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับหลังจากนั้นเราก็นำไปติดตั้งนะครับเป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับผม นี่แหละครับจึงอยากมาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ชมนะครับผม ยังไงอย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องรายการด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ